กระทั่งคืนหนึ่ง ในหงแวะเที่ยวบาร์เหล้า ซึ่งล่ำลือกันในหมู่นักเที่ยวกลางคืน ว่ามีพวกผีเสื้อราตรีมาอ่อยเหยื่อลูกค้า อาทิเช่นแม่บ้านผัวเผลอแอบมาหาลำไพ่ สาวใจแตกอยากหาเงินไปซื้อยาเสพติดคือผงขาว ซึ่งกำลังระบาดหนักในปีนั้น บรรดานักเที่ยวนิยมหิ้วผีเสื้อราตรีมากกว่าเที่ยวนางโลม เพราะโรคเอดส์เริ่มลุกลามถึงเมืองไทยแล้ว การหิ้วแม่บ้านผัวเผลอยังไงก็ปลอดภัยกว่าเที่ยวหญิงหากินแน่นอน บรรยากาศในบาร์เหล้าแห่งนั้นมืดสลัวราวกับบาร์ผี ช่วยให้ผีเสื้อราตรีหาเหยื่อได้สะดวก นักเที่ยวซดเหล้าจนมึนได้ที่ เห็นเขียนคิ้วทาปากฉูดฉาดหน่อยจะได้ถูกใจ คว้าไปม่านรูดโดยไม่ต้องลังเล ในหงมีเงินติดกระเป๋าหลายพันบาท ตั้งใจจะหิ้วสาวที่สวยถูกใจ